เหมาะเหมาะเหมาะ กำลังมีใครมากวนแล้วกับเฮ้ย
แม่หลวงแม่หลวง
อย่ามา
แม่หลวงหันอีแม่ก็
มาหันนะเต็มม่วงก็
โอ้ยขอบคุณเจ้าบ่เป็นหยัง มันหายไปไหนของมันเนี่ยปัดตากำเดียวบ่ได้หายเซฟแล้วอ่ะ
ไม่จะไปไหนแม่ตัวมันก็เตี้ยวแอลแต่มันเนี่ยกระแจม
Yes.
โอ้เบว่าเนอะแม่หลวงว่างนี่นะอีแม่อะทำตัวแปลกขนาดเนอะ อีแม่มันไปไหนน่ะ แล้วมันตักแก่งไปคือไผ่ ดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่อย่างสาวน้อยลูกอีแม่นี่ แม่ แม่ วันนี้ย่าอย่างเขาน้องหอบไปกินที่ยาการนี่ แม่ แม่ แล้วอีแม่มันหายไปไหนของมันเจ้าจี้เนี่ย ว่างนี่นะทำตัวน่าสงสัยเนอะ นั่นน่ะแม่หลวงเจ้านะก็เลยตัวโผล่อีแม่ก็ปัดตากำเดียวไปได้หายแซบแหมเหมาะ
ไปวัดกระแจมตัวไปพอยัง
โอ้ยเจ้าไปสื่อมาแล้วแม่หลวง2-3 ติดมานี่นะ ตึงไปอยู่บ้านอยู่จองวันค่ำวันค่ำไปถามบ้านเหนือบ้านใต้มาละบ้านอุ้ยหม่อนก็บ่ไปล่นไปไหนของมันไหนแม่นี่ แม่หลวง กันเล่าว่าอีแม่มันไปย่างอย่างบดีเหียก้า
ตัวจะไปว่าไปเลยแต่น่ะแจม ตัวว่าแม่ตัวเตียวลัดตรงไปอีกอะ ไม่หลวงว่าจะอี้เขาต้องไปสืบแจม
วสเรียกวหนึ่งวสเรียกวหนึ่ง ผู้ต้องสงสัยไปแล้ว
วันหนึ่งรับทราบ ผู้ต้องสงสัยเดินผ่านไปแล้ว
อ้าย
น้องมาละกะครับ อีดก็ขับมานะฮะ
บะอีดอ้าย
เนี่ย เหงื่อเปียกหมดนะ
ลุงปัน อีแม่ แล้วยายอย่างจะอ่านนะฮะ อายุเท่าไรกันล่ะไปอ่านเจ้าบ้านเจ้าเมืองป่นกะ ลุงนี่ก็เห็นคน
แจมแม่
แจมมาตั้งเพราะว่าแม่ตั๋วลุงเป็นคนผิดเอง ลุงจะห้ามผิดชอบแม่ตั๋วกุ้ยยัง ตั๋วต้องมาเดือดร้อน
อ้าย
อีแม่ อุ้ยลุง มันจะเป็นไปได้อย่างใดลุงบ่ต้องมาทำตัวเป็นพระเอกเลย อายุบน65 66กันละ
เฮ้ยจะเป็นไปมาได้ ลุงจะแต่งงานกับแม่ตั๋ว
มาได้ เจ้าอายเฮอปั้น
แจมลูก
อีแม่นี่ก็แหมคน
ปอแจมเหย แม่ตัวกอายุนักละอันใดที่ปัญญาแล้วมีความสุขก็คือปัญญาไว้เตอแจมเหย
แม่หลวง
แจมเป็นหนูจะบอกอย่างฮื้อนะแม่ตัวก็ลุงปันน่ะเปิ้นฮักมาก่อนที่จะมาปะเป่าตัวซ้ำ
แต่กับแม่
ตึงวันเนี่ย ที่ลุงยอมไปเบาเท่านะที่ลุงมามีภัย ย้อนลุงรอแม่ตัวคนเดียวนะแจม
ไอ้ปาน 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 น้องมาอยากแต่งงานกับไอ้กองอ่ะเฮาหนีไปต้องการบอ
บ่ได้นะน้อง เฮาอย่างนี้บ่ได้ คนที่เสียหายนะก็คือน้อง แล้วพ่อแม่น้องเปิ้นจะเสียใจมากใด
ไอ้ปานน่ะ แล้วไอ้มาห้างน้องกะ
จะใด ไอ้ก็เป็นลูกประจายก็ต้องอดทนนะกะ เฮามันตุก เฮาก็ต้องลามใจ น้อง ปิกไปเหี่ยเตอะ ก่อนที่พ่อแม่น้อง เปิ้นจะตวยมา แล้วมันจะเป็นเรื่องเป็นราว และน้องอยากเสียหายประดาย
ไอ้ ไอ้
จะใด ไอ้ก็ขอให้น้องมีความสุขนักๆบ่ต้องห่วงไอ้ อายุของไอ้ได้
ไอ้ ไอ้ปาน
อีแม่
แจมเหย บั้นปลายชีวิตละปล่อยให้คนได้มีความสุขของตัวแจม
Yes.
ตามสบายเลยลุงกับป้า
น้องครับ ไอ้ขอมอบดอกไม้ให้น้องนะครับ
<laughs> อายอ่ะ ขอบคุณเจ้า
โหแม่หลวง แล้วแม่หลวงจะให้อย่างน่ะ แม่หลวงดีใจแต้ลุงขนาดนั้นเลยกะ
มาใช่ อิจฉาป้า อายุป65ยังมีคนมาขอแต่งงานอยู่ พ่อไม่หลวงเหรอ เท่าปปัดอี้ ไม่มีใครไปจีบสักคน
จะอี้ก็มี อุ้ยอันเจ้าไปแล้วเนอะให้อยู่คนเดียวนี่โต๊ะ
ใครอยากให้แม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้า กดปุ่มขอบคุณนะเจ้านะ มันจะมีหื้อผ่อว่าเฮาจะสนับสนุนกี่บาท เริ่มต้นตี้ 69 บาทเนาะ เฮาก็เลื่อนผ่อไปเรื่อยๆ สูงสุดตี้ 17,900 เนาะ เฮาก็กดเนาะ เลือกได้ สมมุติ 69 บาท สนับสนุน กดเนาะ เรียบร้อย มันจะชำระเงินสำเร็จ ก็จะขึ้นหน้าแมวสองตั๋วอี้นะเจ้า ถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว